เอาละครับพี่น้องสุดประทับใจครับสำหรับโมเมนต์นี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับพ่อแท้ๆของน้องอ๊ะอายสกุณาพร เพิ่นเฮ็ดอีหยังแหน่เดี๋ยวบ่าวเอสิเว้าให้ฟังครับก่อนอื่นต้องขอ สวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำโดยเฉพาะ FC น้องอ๊ะอายสกุณาพร FC หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรสุขุสุคนครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดเขามาเบิ่งแล้วยังบ่ทันได้ติดตามฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆอย่างต่อเนื่องครับพี่น้อง มื้อนี้ครับบ่าวเอจะได้นำสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้อง โดยเฉพาะคุณพ่อนัทพ่อแท้ๆของน้องอ๊ะอายสกุณาพรครับพี่น้อง โอ้โห ฟังแล้วพี่น้อง บ่แปลกเลยว่าน้องอ๊ะอาย เสียงดีคือไผครับพี่น้อง ล่าสุดครับพ่อนัทเพิ่นได้ฮ้องเพลงของอีหล่าอ๊ะอายสกุณาพรครับ ผลงานเพลงใจเสาะบนเกาะนาคีบางท่อนบางตอนเท่านั้นครับ บ่แปลกใจเลยครับพี่น้องสำหรับ น้ำเสียงของน้องอ๊ะอายเนาะ นี่ล่ะครับ ได้มากับคุณพ่อนัทนี่แหละครับพี่น้องโอ้โหฟังแล้วเสียงเพิ่นบ่ธรรมดาอีหลีเนาะครับสำหรับพ่อนัทเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าจังซี่เพิ่นได้โพสต์ลงไปใน Facebook ของเพิ่นนี่เนาะครับพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าขออนุญาตร้องเพลงคนดังแน่เด้อครับนี่ครับพี่น้อง เป็นโมเมนต์ที่น่ารักและกับแฟนคลับแฟนเพลงได้เห็น อ่าคลิปนี้เนาะครับต่างกับ บอกเป็นเสียงเดียวกันว่านี่ นี่เลยน้องอายกับพ่อนัท เสียงดีมากๆว่าซั่น น้องอายเสียงได้ไผได้พ่อนี่แหละ นี่ครับพี่น้องหลายๆคนต่างเข้ามาคอมเมนต์กันหลายเลยทีเดียวครับสำหรับ ที่พ่อนัทนะครับได้ฮ้องเพลงของอีหล่าอ๊ะอายครับ อ่ะเดี๋ยวไปฟังนำกันครับบางคนก็ได้ฟังแล้วก็บ่เป็นหยังครับฟังอีกก็ได้ครับพี่น้องสำหรับท่อนนี้เนาะสำหรับพ่อนัทอ่ะไปฟังนำกันครับเพิ่นฮ้องป๊าดพี่น้อง
สายลมวอยวอยดังค่อยค่อยอ้อยอิงในหู สากุนางคู่ใบไม่คู่ หล่นลวง วอนแม่นาคีเพื่อน้องพี่เป็นคำทวง หรือว่าอายตีพวงได้สาวพวงคนใหม่แล้วบ่
ป๊าดพี่น้อง บ่ธรรมดาเอาอีกรอบครับเอาอีกรอบ
สายลมวอยวอยดังค่อยค่อยอ้อยอิงในหู สากุนางคู่ใบไม่คู่ หล่นลวง วอนแม่นาคีเพื่อน้องพี่เป็นคำทวง หรือว่าอายตีพวงได้สาวพวงคนใหม่แล้วบ่
นี่นี่เป็นยังไงพี่น้องครับโอ้โหเสียง บ่ธรรมดาอีหลีนะครับสำหรับพ่อนัทเนาะครับโอ้นี่ล่ะครับ แม่ต้องตบมือให้ครับจังสี่ครับ นี่แหละครับพี่น้องถือว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคุณพ่อนัทเนาะครับพี่น้องเพิ่นได้เห็นลูกสาวเพิ่นเนาะเออ เพิ่นกะได้ฮ้องเพลง ซิงเกิลใจเสาะบนเกาะนาคีเนาะพี่น้องเนาะแล้วหลังจากที่ พ่อนัทอ่าเพิ่นได้ โพสต์คลิปวิดีโอการฮ้องเพลงไปแล้วนะครับไปเบิ่งแฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยนะครับเพิ่นว่าจังไดเนี่ยนะครับหลายๆคนก็บอกว่านี่แหละอ่าน้องอ๊ะอายได้เสียงมาจากพ่อนัทนี่เองอ่าบางคนก็บอกว่า อ่า อยากจะเห็นโมเมนต์ พ่อนัทขึ้นฮ้องเพลงกับอีหล่าอ๊ะอายแน่จักเทื่อว่าซั่นครับ เป็นไปได้สูงเนาะครับพี่น้องเนาะถ้าบอสนก พงศกรได้เชิญพ่อนัทขึ้นมาฮ้องเพลงคู่กันกับลูกสาว มีโอกาสสูงนะครับเอาไปเบิ่งนะครับนี่ผู้นี้เพิ่นก็ว่าพ่อนัทร้องเพลงดังของลูกสาวนี่ครับผู้นี้ก็ว่าร้องเพลงลูกสาวเจ๋งจ้านะครับนี่เพิ่นว่าพ่อร้องเพราะมากค่ะ ผู้นี้ก็ว่าม่วนม่วนม่วนจ้าม่วนคักว่าซั่นนี่ผู้นี้ก็ว่าพ่อก็ร้องเพราะเหมือนลูกสาวเลยค่ะยกนิ้วให้นี่ อ่าผู้นี้ก็ว่าพ่อนัทดีใจแทนพ่อจ๋าลูกจ๋าบ่จ้าเห็นลูกสาวได้ดีมีสุขดีใจนำเขาหลายบ่จ้านี่ครับพี่น้องโอ้โห การเข้ามาแสดงความเห็นตรงนี้ก็เห็นแล้วก็ใจฟูเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง เนี่ยผู้นี้ก็บอกว่าสิครับพี่น้องลูกสาวเสียงดีได้พ่อนี่เองนั่นเห็นว่าอยากเห็นพ่อนัทขึ้นเวทีกับลูกสาวจังเลยนี่ครับโอกาส เป็นไปได้สูงนะครับนี่คือแฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นเรียกร้องอาจจะเห็นโมเมนต์นี้ อ่านะครับ นะครับผมนี่เพิ่นว่าว้าวร้องเพลงลูกสาวลูกสาวเสียงดีและเก่งได้พ่อนี่เองสุดยอดจ้า เห็นไหมครับ น่ารักมากๆร้องเพลงลูกสาวเพราะมากๆเลยค่ะลูกนี่ครับพี่น้อง อ่าผู้นี้ก็ว่าพ่อนัทร้องเพลงเพราะมากค่ะอีหลาหน่อยเก่งได้พออืมพ่อนัทร้องเพลงลูกสาวได้ไพเราะมากค่ะ นี่ผู้นี้ก็ว่า เสียงเพราะค่ะพ่อนัท นี่ ผู้นี้ก็ว่าอีหลาร้องเพลงเก่งได้พ่อนัทตัวนี่อ่า ผู้นี้ก็ว่าไปเป็นนักร้องเลยพ่อนัทนี่ครับมีการบอกว่าให้ไปห้องเพลงเป็นนักห้องอีกอ่ะนะครับ ผู้นี้ก็ว่าอารมณ์ดีเนาะอืมใช่ครับ อ่าคลิปคลิปนี้ อ่าเห็นพ่อนัทเพิ่นอารมณ์ดีเด้พี่น้องครับเพิ่นห้องเพลงลูกสาวพร้อมได้นะครับ อ่าผู้นี้ก็ว่าพ่อนัทร้องเพลงลูกสาวเพราะค่ะ อืม ผู้นี้ก็ว่าว่าแล้วลูกสาวเสียงดี คือไผคือพ่อ นี่เองเพิ่นว่าอืม ลูกสาวนี่เก่งได้พ่อนัทนี่เอง อ่าผู้นี้ก็ว่า ร้องเพลงลูกสาวพ่อด้วยครับเพิ่นว่า อืม นี่ครับพี่น้องโอ้โหแฟนคลับแฟนเพลงต่างเขามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลายเลยทีเดียวครับแล้วก็แฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นก็อยากได้ เห็นโมเมนต์ น้องอ๊ะอายกับพ่อนัทฮ้องเพลงคู่กันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก็ ถ้า มื้อนั้น อาจจะเห็นครับพี่น้องอาจจะเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวครับถ้า บอสนกเนาะครับได้เชิญพ่อนัทขึ้นมาฮ้องบนเวทีหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร อาจก็ต้องคอยติดตามเบิ่งกันแล้วกันเนาะครับถ้าเพิ่น เห็น แฟนคลับแฟนเพลงเรียกร้องก็อาจจะเป็นไปได้สูงเนาะครับพี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้พ่อนัทและก็น้องอ๊ะอายสกุณาพรกันแล้วกันเนาะครับพี่น้องถือว่าไม่ธรรมดาเลยสำหรับพ่อนัทพ่อแท้ๆของน้องอ๊ะอายสกุณาพรเห็นแล้วเพิ่นอารมณ์ดีเนาะครับพี่น้องเนาะเฮาก็ ใจฟูแล้วก็ดีใจนำเนาะครับเพราะว่าอีหยังครับเพิ่นเห็นลูกสาวเพิ่นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นซุปตาน้อยไปแล้ว ก็ธรรมดาล่ะผู้เป็นพ่อก็ต้องยินดีนะครับปลื้มปิตินะครับแล้วก็มีความสุขเนาะเพราะว่าเห็นอีหละอ๊ะอายได้ไปยืนอยู่จุดจุดนี้แล้ว อ่าถือว่า เป็นซุปตาแล้วก็มีแฟนคลับแฟนเพลงคอยติดตามคอย support กันเป็นจำนวนหลายเลยทีเดียวณเวลานี้ตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักชื่ออ๊ะอายสกุณาพรเนาะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวเอ๋ก็นำสาระดีมาฝากพี่ฝากน้อง มาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆอย่างต่อเนื่องครับพบกันกับบ่าวเอ๋ในคลิปต่อไปกันแล้วกันครับสวัสดีครับ